จังหวัดกาญจนบุรี จัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ครั้งที่ 6 ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ วัดดอนสว่าง หมู่ที่ 8 ตำบลกอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อนำงานบริการต่างๆ ออกไปให้บริการประชาชน และเพื่อไปรับทราบปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการที่แท้จริงของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วัดดอนสว่าง หมู่ที่ 8 ตำบลกอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโท ทศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ 6 โดยมีนายสมบูรณ์ แผนสมบูรณ์ นายอำเภอด่านมะขามเตี้ย ให้การต้อนรับและรายงานข้อมูลทั่วไปในพื้นที่ และนายประกรณ์ กันวันลี ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ ดร.แพทย์หญิงเรวิกา ชัยโกมินทร์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชน เข้าร่วมรับบริการกว่า 500 คน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้พบปะพูดคุยกับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ และผู้นำท้องถิ่น ที่มาร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ 6 จากนั้นได้ร่วมกันมอบน้ำตาลทราย จากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด และเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ให้โรงเรียน เพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน มอบเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาสังคมจำนวน 31 ราย เป็นจำนวนเงิน 32,000 บาท โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรี มอบวัสดุประกอบอาชีพให้ครัวเรือน เป้าหมายตามโครงการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน 15 ครัวเรือน เป็นจำนวนเงิน 60,000 บาท และมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุจำนวน 200 ชุด จากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้ประชุมร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ภาคประชาชน ในการรับฟังและหารือ การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ความต้องการของประชาชนในพื้นที่ โดยอำเภอด่านมะขามเตี้ย มีความต้องการให้แก้ไขปัญหาในเรื่อง การขอขยายเขตไฟฟ้า ในพื้นที่ราชพัสดุ ใช้ประโยชน์ในราชการทหาร การขอขยายไหล่ทาง ถนนสายกาญจนบุรีด่านมะขามเตี้ย หมายเลข 3209 ปัญหาด้านน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตร และปัญหาสายสัญญาณสื่อสารโทรคมนาคมต่างๆ ติดตั้งพาดผ่านบนเสาไฟฟ้า และกีดขวางการสัญจรของประชาชน โดยทางจังหวัดกาญจนบุรี ได้ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการจัดสรรงบประมาณ และดำเนินการต่อไป สำหรับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ 6 ประจำปี 2566 เป็นการนำงานบริการในหน้าที่ของหน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ออกไปให้บริการประชาชนถึงในพื้นที่ที่อยู่อาศัยในชนบทห่างไกล ให้ได้รับบริการอย่างรวดเร็ว สามารถเข้าถึงบริการและข้อมูลข่าวสารของภาครัฐ ได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน โดยนำงานบริการ อาทิ การมอบแว่นสายตาให้แก่ผู้สูงอายุของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี การให้คำแนะนำจากหน่วยงานต่างๆให้กับประชาชน ซึ่งให้บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย การตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ย การบริการตัดผมฟรีให้แก่ประชาชนที่มาเข้าร่วมบริการ รวมทั้งรับฟังปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของประชาชน นำมาหารือร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการแก้ไขและนำมาเป็นข้อมูล ในการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีในปีต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ปีชาไหลวาริน รายงาน